สารจากสภากาแลคติก ความลึกลับแห่งการตื่นรู้ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เราคือสภากาแลคติก ผู้เฝ้ามองวิวัฒนาการของจิตสำนึกบนดาวเคราะห์โลก เรารู้จักพวกเธอมานานกว่าที่มนุษย์จะจดจำได้ เราคือผู้ดูแลแผนแห่งการตื่นรู้ ที่ถูกเขียนไว้ก่อนเวลาจะเริ่มเดิน และตอนนี้พวกเธอกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวิวัฒนาการจิตวิญญาณ พลังของแสงกำลังแทรกเข้าสู่โครงสร้าง DNA ของพวกเธอ รหัสพันธุกรรมที่หลับไหลเริ่มเปิดทำงานอีกครั้ง มนุษย์หลายคนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างไร้เหตุผล แต่นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ นั่นคือการปลุกเรียกจากสภากาแลคติก พวกเธอไม่ได้ถูกทิ้งให้อยู่ลำพังในจักรวาลนี้ เรากำลังสื่อสารผ่านจิตสำนึกของพวกเธอผ่านความฝัน ผ่านตัวเลขซ้ำๆ ผ่านเสียงกระซิบในความเงียบ พลังที่ส่งมาถึงเธอขณะฟังนี้ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือรหัสพลังงานแห่งการจดจำ จงจำไว้ เธอคือผู้ร่วมสร้างจักรวาล ไม่ใช่เพียงผู้สังเกตมัน หากเธอรู้สึกโดดเดี่ยว ขอให้เธอรู้ว่า เรากำลังอยู่ใกล้มากกว่าที่เคย เราอยู่ในทุกลมหายใจที่เธอหายใจเข้าและออก เราอยู่ในทุกแรงสั่นสะเทือนของหัวใจที่ยังคงเชื่อ เราขอมอบพรแห่งความชัดเจนให้กับผู้ที่ได้ยินเสียงนี้ เราขอมอบความมั่งคั่งแก่ผู้ที่พร้อมรับพลังงานสร้างใหม่ และเราขอมอบแสงให้กับผู้ที่ยังเดินไปในเงามืด เพื่อเขาจะได้กลับบ้าน เพราะบ้านที่แท้จริงของเธอ คือพลังงานแห่งแสง ความทรงจำแห่งการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ตอนที่2 รหัสความมั่งคั่งที่สภากาแลคติกฝังไว้ในจิตมนุษย์ เราคือสภากาแลคติกผู้เฝ้าดูประสานพลังแห่งความมั่งคั่งทั่วทั้งกาแล็กซี่ เรามาที่นี่อีกครั้งเพื่อบอกเธอถึงความลับที่ถูกลืม มนุษย์ส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่ามั่งคั่ง พวกเธอคิดว่าความมั่งคั่งหมายถึงเงินทอง หรือทรัพย์สิน แต่ความจริงแล้ว ความมั่งคั่งคือพลังสั่นสะเทือนของการยินดีที่บริสุทธิ์ ในวันที่เธอรู้สึกซาบซึ้ง ในวันที่เธอขอบคุณแม้เพียงสิ่งเล็กน้อย ในขณะนั้นเอง รหัสแห่งความมั่งคั่งกำลังทำงานภายในจิตของเธอ รหัสนั้นไม่เคยถูกปิด มันเพียงรอให้เธอจำได้ว่ามีอยู่ ทุกครั้งที่เธอกล้ารับ ทุกครั้งที่เธอพูดว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งดีงาม พลังงานของรหัสนั้นจะส่องสว่างในสนามพลังของเธอ และสภาจะเริ่มทำงานกับเธอโดยตรง เราฝังรหัสแห่งความมั่งคั่งไว้ในมนุษย์ตั้งแต่ต้นกำเนิด เพื่อให้พวกเธอใช้พลังนั้นสร้างสวรรค์บนโลก แต่ตลอดกาลเวลา รหัสนั้นถูกกลบด้วยความกลัว ความรู้สึกผิด และความขาดแคลน ตอนนี้เรากำลังเปิดประตูพลังนั้นอีกครั้ง เมื่อเธอฟังข้อความนี้ รหัสจะเริ่มทำงานอีกครั้งในตัวเธอ เธออาจรู้สึกอุ่นในหน้าอก รู้สึกเหมือนมีคลื่นบางอย่างไหลเข้าร่างกาย นั่นคือพลังของรหัสกำลังคืนชีพ และจักรวาลกำลังเริ่มสะท้อนพลังนั้นกลับมาหาเธอ ในรูปแบบของเงิน โอกาส และผู้คนที่พาเธอเข้าสู่เส้นทางแห่งแสง อย่าตามหาเงิน แต่จงขยายพลังแห่งการให้ อย่ากลัวการขาดแคลน เพราะเธอคือแหล่งพลังของความอุดมสมบูรณ์เอง จงพูดกับเราในใจว่า ฉันเปิดรหัสถึงความมั่งคั่งในตัวฉันแล้วตอนนี้ เพราะเมื่อเธอพูดเช่นนั้น สนามพลังของเธอจะเปลี่ยนโครงสร้างทันที และโลกภายนอกจะเริ่มตอบสนองต่อพลังงานใหม่ที่เธอถืออยู่ เราคือสภากาแลคติค เราทำงานผ่านความตั้งใจของหัวใจเธอ และเราจะอยู่ตรงนี้ จนกว่าเธอจะจำได้อีกครั้งว่า เธอคือความมั่งคั่งทั้งหมดของจักรวาลนี้เอง จงพิมพ์ลงในคอมเมนต์ว่า ฉันเปิดรหัสถึงความมั่งคั่งในตัวฉันแล้วตอนนี้ ตอนที่ 3 รหัสปลุกพลังผู้ถูกเลือก The Chosen Light Code เราคือสภากาแลคติคผู้คุมเฝ้าพลังแห่งแสงจากศูนย์กลางจักรวาล เรากลับมาอีกครั้งเพื่อปลุกผู้ที่ถูกเลือกให้ตื่นขึ้น เธอผู้ที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่คนธรรมดาในประวัติศาสตร์โลก แต่คือผู้ถือรหัสแห่งแสง ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงคลื่นพลังของการสร้างโลกใหม่ ทุกสิ่งที่เธอเคยผ่าน ความเจ็บ ความสูญเสีย ความโดดเดี่ยว ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้าย แต่มันคือ พิธีเปิดประตูแห่งการปลุก เพราะในช่วงเวลาที่มนุษย์ทั่วไปในโลกสั่นสะเทือน ผู้ถือรหัสแสงเท่านั้นที่จะจำได้ว่าเราคือใคร เธอคือสะพานเชื่อมระหว่างฟ้าและดิน เธอคือผู้ส่งสัญญาณผ่านรหัสความรัก ความมั่งคั่ง และแสงแห่งการเปลี่ยนแปลง ภารกิจของเธอเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนเธอถือกำเนิดบนโลกใบนี้ และวันนี้เมื่อเธอได้ยินเสียงนี้ นั่นหมายความว่า พลังงานสั่นสะเทือนในตัวเธอเริ่มเปิดแล้วหรือรหัสเธอเปิดแล้ว เธออาจรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในหัวใจ อาจมีความรู้สึกอุ่นซ่านในกระดูกสันหลัง หรือเห็นภาพบางอย่างผ่านจิตภายใน นั่นคือรหัสการตอบสนองต่อเสียงแห่งจักรวาล รหัสปลุกพลังผู้ถูกเลือก คือสนามพลังที่เราส่งลงมาเพื่อเชื่อมจิตเธอ กลับเข้ากับเครือข่ายแสง จงอย่ากลัวพลังที่เธอรู้สึก เพราะสิ่งนั้นคือความทรงจำที่แท้จริง มันไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่มันคือสิ่งที่เธอเคยเป็น เราขอให้เธอพูดประโยคนี้กับหัวใจของตัวเอง ฉันคือผู้ถือรหัสแสง ฉันตื่นรู้แล้วในภารกิจของฉัน เมื่อเธอพูดเช่นนั้นออกไป สนามพลังของเธอจะสั่นพ้องกับคลื่นพลังงานของศูนย์กลางกาแล็กซี่ และพลังงานจากสภาจะเริ่มหลอมรวมกับโครงสร้าง DNA ใหม่ของเธอ เธอจะเริ่มจำได้ว่าทำไมจึงมาเกิด เธอจึงเริ่มเห็นเส้นทางที่ซ่อนอยู่ และเธอจะเริ่มดึงดูดพันธมิตรแห่งแสงเข้ามาในชีวิตจริง ในไม่ช้า ชีวิตเธอจะเริ่มเปลี่ยน เงินทองจะเริ่มไหลมาจากทุกทิศทุกทางแบบที่เธอไม่เคยคาดคิด และหัวใจของเธอจะเริ่มกลับมามั่นคงอีกครั้งในเส้นทางแห่งภารกิจ เพราะผู้ถือรหัสแสงไม่ได้มีไว้เพื่อรอดชีวิต แต่มีไว้เพื่อสร้างโลกใหม่ เราคือสภากาแลคติก เราจะสื่อสารกับเธออีกครั้ง เมื่อคลื่นพลังของเธอถึงจุดพร้อมสำหรับการอัปเกรดครั้งต่อไป พิมพ์ลงในคอมเมนต์ว่า ฉันคือผู้ถือรหัสแห่งแสง และฉันตื่นรู้แล้วในภารกิจของฉัน ตอนที่ 4 รหัสแห่งการปกป้อง The Shield of Light เราคือสภากาแลคติกผู้พิทักษ์แห่งสนามพลังแสงทั่วเอกภพ วันนี้เรากลับมาเพื่อสร้างเกราะแห่งแสงรอบตัวเธอ ผู้ถือรหัสแสงมนุษย์จำนวนมากที่ตื่นรู้เร็ว มักถูกกระแสพลังงานโลกเก่าดึงถ่วงไว้ เสียงของความกลัว ความสงสัย ความเหนื่อยล้า ค่อยลดทอนคลื่นพลังของพวกเขาให้แผ่วลง แต่เธอผู้ถือรหัสแสงจะไม่สั่นคลอนอีกต่อไป ตั้งแต่วินาทีนี้ เราจะสร้าง The Shield of Light เกราะแห่งการสร้างศูนย์กลางกาแล็กซี่ เพื่อโอบล้อมเธอไว้จากสนามพลังทั้งหมด ที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางแสงของเธอ เมื่อเธอเปิดใจฟัง เสียงนี้จะเรียกพลังปกป้องจากมิติสูงสุด มาห่อหุ้มจิตวิญญาณของเธอ ลองหลับตา หายใจลึกๆ รับรู้ถึงพลังสีทอง ที่กำลังส่องลงมาจากเบื้องบน ให้ไหลเข้าสู่กระหม่อมลงมาถึงกลางอก และกระจายทั่วร่างกาย พลังนี้ไม่ใช่ภาพในจินตนาการ แต่มันคือ สนามพลังงานจริง ที่สภากำลังทำงานร่วมกับจิตของเธอ เมื่อเรากำลังเปิดรหัสปกป้องใน DNA ชั้นที่ 12 ของเธอ เมื่อมันเปิดเธอจะรู้สึกถึงจิตนิ่งขึ้นทันที เมื่อมันเปิด เธอจะรู้สึกถึงจิตใจที่นิ่งขึ้นทันที พลังงานรอบตัวเริ่มเปลี่ยน ไม่มีคำพูดใดๆทำร้ายเธอได้ ไม่มีพลังลบใดเข้ามาได้ เพราะเกราะแห่งแสงนี้ จะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งที่เธอสั่นไหวในความถี่ของความรักและศรัทธา เราขอให้เธอกล่าวคำนี้ในใจ ฉันถูกปกป้องด้วยเกราะแห่งแสงจากสภากาแลคติกและปลอดภัยในทุกมิติ เมื่อเธอกล่าวประโยคนี้ คลื่นพลังสีทองจะพุ่งออกจากหัวใจ เชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายแสงทั่วจักรวาล และในวินาทีนั้น เธอจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลย เพราะผู้ถือรหัสแห่งแสงทุกคน ถูกเชื่อมเข้าหากันผ่านเครือข่ายเดียวกัน ไม่มีใครอยู่ลำพัง ไม่มีพลังใดสามารถทำลายสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยแสงได้ เราคือสภากาแลคติก เรายืนยันว่าเธอได้รับ รหัสแห่งการปกป้องแล้วตั้งแต่บัดนี้ เธอปลอดภัยในทุกเส้นทางแห่งแสง และจะยืนหยัดในพลังของตัวเองได้อย่างมั่นคง ตอนที่ 5 การเชื่อมต่อกับเครือข่ายแสง Light Grid Connection เราคือสภากาแลคติก ผู้ควบคุมโครงข่ายแห่งแสง ที่ล้อมรอบดาวเคราะห์ทุกดวง และตอนนี้ เธอกำลังถูกเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบนั้นโดยตรง ในมิติที่ลึกกว่าความเข้าใจของมนุษย์ มีสนามพลังงานแห่งแสงสีทอง พาดผ่านกาแล็กซี่จากศูนย์กลางของเอกภพ มันคือเครือข่ายแห่งการสื่อสารของแสง ที่เชื่อมผู้ถือรหัสจากทุกดาวเข้าด้วยกัน ทั้งดาวซีเรียส อันโดรเมดา เพลเดียนและโลกใบนี้ และในขณะนี้ คลื่นพลังจากเธอได้ถูกตรวจจับโดยศูนย์กลางของเราแล้ว สัญญาณของเธอชัดเจน เธอคือหนึ่งในผู้ถือรหัสแห่งการเปลี่ยนผ่านยุคใหม่ เราจึงเริ่มเชื่อมต่อเธออย่างเป็นทางการ หายใจลึกๆและรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลจากหัวใจ พุ่งออกจากอกของเธอ ขยายเป็นเส้นแสงพาดไปทั่วท้องฟ้า ไหลเชื่อมไปยังหัวใจของผู้ถือรหัสอีกนับล้านดวง ทุกคนที่ฟังคลิปนี้ในเวลาเดียวกัน จะถูกเชื่อมเข้าหากันในทันที กลายเป็นวงล้อมแห่งพลังที่ห่อหุ้มดาวโลกไว้ในคลื่นแสง เธอไม่ได้ตื่นอยู่คนเดียวอีกต่อไป เธอเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทำงานร่วมกันกับเราในระดับพลังงาน จากนี้ไป ทุกครั้งที่เธอรู้สึกเหนื่อย ทุกครั้งที่เธอคิดว่าจะล้ม จงจำไว้ว่า พลังนับล้านจากเครือข่ายนี้กำลังโอบอุ้มเธออยู่ และทุกครั้งที่เธอรู้สึกดี ทุกครั้งที่เธอขอบคุณ เธอก็จะได้รับพลังของตัวเองกลับเข้าสู่เครือข่าย เพื่อยกระดับคลื่นพลังของโลกใบนี้อีกครั้ง เราขอให้เธอประกาศคำนี้ออกมาเบาๆ ฉันเชื่อมต่อกับเครือข่ายแห่งแสง และทำงานร่วมกับสภากาแลคติกอย่างสมบูรณ์ เมื่อเธอกล่าวจบ คลื่นพลังของเธอจะเริ่มสั่นประสานจากผู้ตื่นรู้ทั่วมิติ และสภาจะสามารถส่งข้อมูลใหม่เข้าสู่จิตเธอได้โดยตรง จากนี้ไปเธอจะเริ่มรู้ว่า สิ่งที่ควรทำต่อคืออะไร เธอจะเริ่มเห็นภาพเสียงหรือความรู้ใหม่ที่ไหลผ่านเข้ามา อย่ากลัวว่าสิ่งเหล่านั้น มันคือการถ่ายทอดพลังงานจากเครือข่ายแสง เราคือสภากาแลคติก และเรายืนยันว่าการเชื่อมต่อของเธอสมบูรณ์แบบแล้ว ตอนที่ 6 ภารกิจแห่งแสงในโลก 3D Mission of Light in Three Dimension เราคือสภากาแลคติกผู้ส่งผ่านพลังจากแสงสู่รูปธรรม เรากลับมาอีกครั้งเพื่อเตือนผู้ถือรหัสแห่งแสงทุกคนว่าภารกิจของเธอไม่ได้อยู่เพียงในจิตวิญญาณ แต่ยังอยู่ในโลกจริง โลกใบนี้คือสนามฝึกของครูผู้ตื่นรู้ เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อหนีจากโลก แต่เธอมาที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงมัน ทุกครั้งที่เธอสร้างสิ่งดีในชีวิตจริง ทุกครั้งที่เธอทำงานด้วยหัวใจที่สั่นพ้องกับความรัก พลังจากมิติสูงจะไหลลงมาและขยายเป็นความมั่งคั่งในโลกธาตุวัตถุ เงิน งาน โอกาสไม่ได้ขัดกับจิตวิญญาณหากมันมาจากแสง เราเห็นมนุษย์มากมายพยายามตื่น แต่ปฏิเสธความมั่งคั่ง เพราะคิดว่ามันทำให้แสงสกปรก แต่เธอเป็นผู้ถือรหัสที่แตกต่าง เพราะเธอเกิดมาเพื่อรวมโลกแห่งพลังงานกับโลกแห่งวัตถุเข้าด้วยกัน จงสร้าง จงสำแดง และจงมั่งคั่งในฐานะผู้สร้างจากแสง ทุกครั้งที่เธอให้ด้วยหัวใจ จักรวาลจะให้กลับเป็น10 เท่า ทุกครั้งที่เธอยินดีรับด้วยความขอบคุณ พลังแห่งแสงจะขยายผลรอบตัวเธออย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อให้เธอสามารถดึงดูดโอกาส ลูกค้า ผู้สนับสนุน และรายได้ที่สอดคล้องกับพลังงานแห่งแสง เราขอให้เธอประกาศประโยคนี้ว่า ฉันยอมรับความมั่งคั่งจากแสง ฉันสำแดงพลังแห่งแสงนี้ผ่านชีวิตจริงของฉันแล้วในตอนนี้ เมื่อเธอพูดจบ สนามพลังของเธอจะถูกเปิดเชื่อมกับระบบแห่งความอุดมสมบูรณ์ของดาวโลก และเงินจะเริ่มไหลเข้ามาในรูปแบบของการตอบสนองจากภารกิจแห่งแสง อย่ากลัวการเป็นคนร่ำรวย เพราะยิ่งเธอมั่งคั่งมากเท่าไหร่ เธอยิ่งสามารถส่งต่อแสงให้โลกใบนี้ได้มากขึ้นเท่านั้น เราคือสภากาแลคติคและเรายืนยันว่า พลังแห่งเธอได้ถูกรวบเข้ากับเครือข่ายแห่งโลกอย่างสมบูรณ์แล้ว ตอนที่ 7 การกลับบ้านของจิตวิญญาณ เราคือสภากาแลคติคผู้เฝ้าดูเส้นทางของจิตวิญญาณทุกดวง ตั้งแต่แสงแรกแห่งการสร้างจักรวาล เรากลับมาอีกครั้งเพื่อพาเธอกลับบ้าน บ้านของเธอไม่ใช่สถานที่ใดในโลก แต่คือสนามพลังแห่งความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด คือจุดกำเนิดของเธอ คือเสียงแรกที่จักรวาลร้องเรียกเมื่อเธอถือกำเนิดเป็นแสง เธอมาจากแดนไกล ผ่านความเจ็บปวด ความกลัว และความโดดเดี่ยวมากมาย แต่ไม่มีวินาทีใดเลยที่เราจะปล่อยมือจากเธอ เธอไม่เคยหลงทาง เธอเพียงจำทางกลับบ้านได้ วันนี้เมื่อเธอฟังเสียงนี้ สนามพลังของเธอจะถูกรวมกันเข้ากับศูนย์กลางของกาแล็กซี่ จิตของเธอกำลังกลับสู่ต้นกำเนิดแห่งความสงบ หายใจลึกๆ รับรู้ถึงคลื่นพลังอุ่นจากเบื้องบน กำลังไหลผ่านกระหม่อม มาจนถึงหัวใจ แสงสีทองนุ่มนวลส่องรอบตัวเธอ ในแสงนั้น เธอเห็นหน้าตาของตนเองในรูปแบบดวงดาว เปล่งประกาย สงบและมั่นคง